สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ติ๊งจะพาทุกคนมาชมบ้านที่มีเอกลักษณ์ความเป็นส่วนตัวสูงมาก ซึ่งรสนิยมคนที่เป็นเจ้าของบ้านที่นี่นะคะ ต้องเป็นสาวแบบสวยแซ่บเวอร์ ด้วยคอนเซปต์ The Gallery House ซึ่งอยู่ในทำเลรังสิตคลองสองคลองหลวงค่ะ ถ้าใครที่เป็นสาวกพี่ติ๊งนะคะ แล้วอาศัยอยู่ในทำเลคลองหลวงรังสิตนวนคร โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ หรือแม้กระทั่งใครที่มีลูกๆหลานๆเรียนอยู่ที่มธรรมศาสตร์ มกรุงเทพ ควรจะต้องมาดูบ้านหลังนี้จริงๆค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ที่เรียนกับพี่ติ๊งในคอร์ส Idea Renovate เพื่อนักลงทุน จุดขายของบ้านหลังนี้ก็คือในเรื่องของรูปทรงที่เป็นนอร์ดิกบริเวณด้านหน้า ซึ่งมันไม่เป็นนอร์ดิกธรรมดาทุกคน มันเป็นนอร์ดิกที่มีสไตล์มากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นลูกเล่นของสี แสง จั่วที่เป็น double volume ซึ่งแบบเฮ้ยสามารถที่จะมีพื้นที่ที่ออกไป chill outdoor แล้วเป็นมุมถ่ายรูปแบบสวยๆ ตามคอนเซปต์ The Gallery ได้ด้วยนะคะอ่ะนอกจากจั่วบริเวณด้านหน้าแล้วนะคะ เข้ามาสู่บริเวณโรงรถ ก็จะมีการใช้น้องที่มีความสามารถในการ paint ผนัง ซึ่งเป็นรูปแบบที่เป็นมุมถ่ายรูปตามคอนเซปต์บ้าน The Gallery House เลยค่ะ นอกจากบริเวณหน้าบ้านนะคะ เข้ามาถึงในบ้านเนี่ยเราก็จะรู้สึกถึงความมีหลากหลายอารมณ์ของตัวบ้าน ความละเอียดของงานบ้านหลังนี้ก็คือในเรื่องของการทำผนังค่ะ ตกแต่งขึ้นมาให้อยู่ในระดับนี่ประมาณเอวพี่ติ๊งเลยนะคะ และใช้วัสดุในการตัดแสงและสีนะเรื่องของการ mix and match นะคะ ในการออกแบบบ้านให้มันมีความแตกต่างจากบ้านที่นักธุรกิจหลาย ๆ คนทำกันอยู่ค่ะ มุมบริเวณนี้นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าบ้านทั่วๆไปก็จะจัด set up ให้เป็น living room หรือแม้กระทั่งเป็นมุมโต๊ะทานข้าว แต่วันนี้นะคะ น้องเขาก็ได้ออกแบบเอาไว้ให้ set up ให้เป็นเหมือนอารมณ์แบบโซฟาเก๋ๆอยู่จุดนี้ ซึ่งจริงแล้ว space ของตัวบ้านนะคะ ยังเหลือแล้วก็เพียงพอที่เราสามารถจะ move มุมต่างๆได้นะคะล่นพื้นที่ที่เป็นโซฟานะคะ เอาไว้บริเวณด้านหน้าได้ และอีกมุมหนึ่งโซนตรงนู้นก็สามารถที่จะทำให้เป็นมุมโต๊ะทำงานได้ด้วย ซึ่งบ้านหลังนี้จริงๆแล้วพี่มองว่าคนที่จะซื้อที่นี่นะคะ น่าจะเป็นลักษณะแบบอออยู่อาศัยแล้วก็ได้ทำบ้านเป็น work from home มีมุมสวยๆ มุมเก๋ๆในการผ่อนคลาย relax ในการทำงานได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ สามารถ set up บริเวณนี้ให้กลายเป็น living room มุมรับแขกเก๋ๆได้ด้วยนะคะ แต่ว่าอีกแหละ ถ้าคุณจะ set up ตรงนี้ คุณก็สามารถทำมุมตรงนี้ค่ะ เป็นมุมทานข้าวได้ เพราะว่าจริงๆแล้ว โดยรูปแบบของบ้านที่เจ้าของบ้านออกแบบไว้เนี่ยมันเป็นกลุ่มของคนรุ่นใหม่อยู่แล้ว เป็นน้องๆ หนูๆ ที่ทำงานเพิ่งเริ่มทำงานแล้วก็มีรายได้ค่อนข้างในระดับหนึ่งนะคะงั้นแน่นอนการที่คุณจะมาทำครัวหรือกินข้าวกันแบบหนักๆอ่ะพี่ว่าน้อยแน่นอนนะคะงั้นก็ลองเก็บไว้เป็นไอเดียนะคะ นอกจากความน่าสนใจในส่วนของบ้านแล้วเนี่ยคุณยังมีไอเดียในการเอาไปตกแต่งบ้านได้ด้วยค่ะ มาดูในส่วนของมุมครัวกันนะคะ นอกจากพื้นที่ space ที่อยู่ประมาณสักขนาดตัวนี้ก็อยู่ประมาณสักหกตารางเมตรนะคะ แต่ว่านอกจากการที่ออกแบบในส่วนครัวแล้วก็ยังมีสถาปัตยกรรมอะไรบางอย่างคือจะมีการเจาะช่องค่ะ บริเวณตรงนี้คือประตูนะคะ มีการทำซุ้มโค้งเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็จุดนี้เดิมๆก็จะเป็นกระจกอลูมิเนียมที่โครงการพฤกษามีไว้นะคะ ก็เอาออกแล้วก็มีการจับโค้งเพื่อให้บ้านหลังนี้มันมีความ balance กันในส่วนของประตูทางเข้าแล้วก็ช่องตรงนี้ด้วย ซึ่งสามารถทำเป็น island เล็กๆนะคะ ออกมาแบบวางกับข้าวกินข้าวกันกรุบกริบน่ารักน่ารักได้ หรือเป็นบาร์เบียร์ก็ได้แล้วแต่เรานะ ในส่วนของครัวนะคะ ก็จะมีการเจาะช่องแสงทุกคนดูนะคะ น้องก็มีการออกแบบเอาไว้นะคะ ในการเจาะช่องแสงไม่เยอะมาก เพื่อให้แสงธรรมชาติตกลงบริเวณที่เป็นเคาน์เตอร์จุดนี้ทำให้บ้านดูสว่างมากยิ่งขึ้นนะแล้วยังไม่พอจุดขายของบ้านหลังนี้อีกจุดหนึ่งก็คือการเว้น space ในส่วนของรางซักล้างนะคะบริเวณด้านขวามือของพี่ติ๊งนะ ใช้เลือกที่จะใช้ประตูไม้จริง เจาะช่องแสงเป็นกระจกเพื่อให้แสงเข้า แล้วก็ถ้ามันเป็นไม้ทึบ มันก็จะไม่มีแสงเข้าโอเคปะเขาก็เลยเลือกที่จะใช้กระจกเข้ามาช่วยเหลือด้วยเพื่อให้แสงจากภายนอกเข้าได้ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลานที่เอาไว้ในส่วนของซักผ้าได้ ตากผ้าได้ ก็ทำให้คุณสามารถเอาอะไรที่มันเป็น top secret ของตัวเองเอามาไว้บริเวณหลังบ้านได้นะคะ ในเรื่องของกำแพงระแนงต่างๆนะคะ ก็มีการเพิ่มระดับขึ้นไปเพื่อให้มันมีความเป็นส่วนตัวขายของการออกแบบแบบนี้ก็คือทำให้ลมค่ะเห็นไหมคะผมดิฉันปลิวเลยค่ะ เออเข้าบ้านค่ะ เปิดประตูหน้าบ้านลมออก อันนี้คือในเรื่องของถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้ว รู้สึกว่าอันนี้เป็นไอเดียที่ดีนะ สามารถเอาไปทำบ้านตัวเองก็ได้ หรือถ้าใครที่จะตัดสินใจซื้อบ้านรีโนเวทเนี่ยการทำบ้านสไตล์นี้ในการเปิดบริเวณส่วนครัวโล่งหลังบ้านเนี่ยทำให้เวลาคุณเข้ามาในบ้านแล้วคุณรู้สึก fresh ลมเข้าบ้านไม่อึดอัดไม่ร้อนนะคะ เก็บไว้เป็นไอเดียได้อีกหนึ่งไอเดียค่ะ บริเวณห้องน้ำข้างล่างนะคะอืมดีไซน์ออกมาน้อยแต่มากแต่เข้ามาแล้วรู้สึก exclusive นะจ๊ะ exclusive พอสมควรนะคะ สีนะคะธีมที่ใช้ก็จะเป็นสีขาวกับสีไม้ที่เป็นสีไม้สักทุกคนนะมีความ match กันในเรื่องของวงกบทุกคนดูนะใช้สีเข้มเออแล้วก็ texture ในส่วนของไม้ที่ทำเป็นไม้ top ตรงนี้ มีความลิงก์กันเห็นไหมงั้นถ้าใครที่นะคะทำบ้านรีโนเวทเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการ mix and match ซึ่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้พี่ติ๊งพี่ติ๊งมีสอนในคลาสนะคะถ้าใครมาเรียนเนี่ยคุณจะได้ซึมซับในส่วนนี้ซึ่งพี่มองว่ามันเป็นจุดสำคัญ feeling ที่เข้ามาห้องน้ำเนี้ยมันเหมือนจะดูธรรมดา แต่มันไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะ texture ในการให้แสงและสีมันทำให้รู้สึกว่าห้องน้ำเนี้ยมันไม่ได้ดูแบบ look cheap การเลือกวัสดุใช้พวกนี้มันมีผลสำคัญกับการที่มันเป็น first impression ที่ลูกค้าเข้ามาดู แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยบ้านหลังเนี้ยมันดูต่างจากบ้านหลาย ๆ หลังที่เขาไปดูกันมานะคะ ก็เก็บไปเป็นข้อคิดนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ติ๊งจะพาขึ้นไปดูชั้นบนทุกคนตามมาดูค่ะ จุดไฮไลท์ค่ะของบ้าน ด้วยสายตานกเหยี่ยวของดิฉันค่ะ เออ มุมนี้นะคะ ไม่ธรรมดานะคะ จริง ๆ เดิมมันก็จะมีช่องแสงแบบนี้แหละ น้องเขาก็ได้มีการเอางานชิ้นไม้ค่ะ ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความแบบ ละเอียดอะของคนที่ทำบ้านหลังนี้ ไม่พอจ้ะดิฉันก็แอบแบบ เฮ้ย นี่มีแสงมุมเนี้ยค่ะ ก็จะมีการบิดไฟเพื่อเข้ามาในตัวบ้านด้วย เฮ้ย คือของพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องของการฟลุกนะ มันเป็นความตั้งใจของการทำของคนที่ออกแบบ lighting ว่าต้องการให้มันมีแสงเข้ามา หรือแม้กระทั่งมากระตกตกกระทบกับบริเวณที่มันเป็นกรอบรูปกรอบนี้ด้วย เฮ้อไม่ธรรมดาไปะเมาเยอะไปดูข้างบนกัน สวยๆเลิศๆค่ะเธอ ชั้นบนนะคะก็จะเป็นห้องที่มี สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ ไซส์ที่อยู่ติดกับห้องน้ำเนี่ยจะเป็นไซส์อยู่ประมาณ เก้า ตารางเมตรนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเล็กๆ สอง ห้องแหละนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องถ้าถามพี่ติ๊งนะก็คืออาจจะเป็นห้องแต่งตัวได้นะคะ เพราะว่าเวลาเราอาบน้ำเสร็จแล้วก็เข้าห้องนี้ได้เลยนะคะ ห้องนี้ก็เช่นกันนะคะ ก็จะเป็นห้องที่อยู่ในขนาด เก้า ตารางเมตรนะคะ จริงๆก็สามารถเป็นห้องทำงานก็ได้ ห้องผู้อยู่อาศัยอีกหนึ่งห้องก็ได้ หรือแม้กระทั่งจะเป็นห้องลูกก็ได้ แล้วแต่เรามาจะจัดฟังก์ชันในการใช้ชีวิตนะคะ แต่มาถึงเวลาที่ฉันจะพาเธอเข้าไปดู Master Bedroom แบบเก๋ๆแล้วค่ะห้องนี้ Master Bedroom แบบสวยๆ เก๋ๆอ่าไม่ทิ้งความมี painting ของตัวบ้านซึ่งอยู่บริเวณนี้ค่ะ ดิฉันก็ได้มุมสวยๆ ให้กับ เอฟ ซี ดิฉันได้ดูนะคะ คุณจะได้รู้ว่านอกจากการที่คุณมีบ้านสวยแล้ว คุณยังมีมุมถ่ายภาพที่แบบเก๋ๆ ชิคๆ ด้วยนะคะ ห้องนี้นะคะธีมที่ใช้ก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยทุกคนนะคะ การจัดเปลี่ยน setback ต่างๆนะคะ ในส่วนของห้อง Master Bedroom เนี่ยก็จะมีการเจาะช่องตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วเจาะประตูเพิ่ม เพื่อที่จะออกไปในส่วนที่เป็น outdoor ข้างนอก ซึ่งมันเป็นทรงนอร์ดิกที่น้องออกแบบเอาไว้ให้รับกับความมีสไตล์ของบ้านหลังนี้ไปดูจุดขายของบ้านกัน นี่แหละ นี่คือบริเวณโครงสร้างที่ทำขึ้นมาเพื่อเป็นจุดขายใหญ่โตที่สุดของบ้านหลังนี้ หลังเดียวในโครงการพฤกษา หกสิบห้าทับหนึ่ง ค่ะ บริเวณนี้คือเป็น outdoor ข้างนอก ซึ่งถ้าใครที่จะอยู่บ้านหลังนี้นะคะ สามารถทำเป็นมุมปาร์ตี้ จิบไวน์ จิบกาแฟ ตื่นมาเสร็จปุ๊บ อ่า มีมุมกาแฟเล็กๆ นั่งคุยกันสองคนสามีภรรยากระจุงกระจิงน่ารัก อ่า มุมนี้ได้ มุมนี้ถามว่าทำไมเจาะ มุมนี้ง่ายๆ เพราะว่ามันเป็นมุมที่แสงมันมาทิศนี้อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือมันเป็นการดีไซน์ออกมาเนาะ เพื่อให้แสงเข้ามาได้นะคะ แล้วก็มีคนถามว่าพี่ติ๊ง มุมเนี้ย ฝนจะสาดไหม เอาตรงนะ วันนั้นมาก็ไม่สาดนะ เพราะว่าพื้นที่ที่ยื่นออกไปค่อนข้างยาวมากนะคะ แล้วก็ถามว่าแต่ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งมันเป็นแบบลักษณะเหมือนแบบพายุแรงๆลมอาจจะแบบมีเข้ามาได้เหมือนกัน แต่ว่าพื้นวัสดุที่เลือกใช้นะคะ บริเวณจุดนี้นะคะ เลือกที่จะใช้เป็นตัวกระเบื้องยาง เอส พี ซี ซึ่งกันฝนอยู่แล้ว ปลวกไม่กิน วัสดุเบา พี่ชอบอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการใช้สี ซึ่งมันเป็นสีที่มันมีแบบ mood and tone ที่มันมีทั้งเข้มและอ่อน มีกลางด้วย มันทำให้บ้านหลังนี้ดูแบบ ดูดีอะ จริงๆ ใครที่ดูบ้านหลังนี้แล้วมันอยู่ในทำเลที่มันใช่สำหรับคุณนะ พี่บอกเลยว่าคุณจำเป็นจะต้องนัดพี่ติ๊งดู และถ้าใครพลาดแล้วมาบอกว่าพี่ติ๊งหนูอยากได้อย่างนี้อีก ไม่มีขายนะจ๊ะ ไม่มี เพราะพี่ทำไม่ได้ แล้วน้องเจ้าของบ้านก็ไม่ทำอีกแล้วด้วย หลังนี้จะต้องเป็นคนที่ชอบความมี unique ส่วนตัวสูงมาก งั้นถ้าใครชมคลิปนี้นะ จบแล้ว แล้วมันทำเลมันใช่ มันโดนราคาใช่ คุณต้องรีบโทรหาพี่ติ๊งเลยนะ ห้องน้ำในส่วนของโครงการนี้นะคะ ก็จะเป็นไซส์ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งมันสามารถแบ่งโซนเปียกแห้งได้ด้วยนะคะ พฤกษาเนี่ยมันจะมีหลายทรงมาก ซึ่งทรงนี้ยังเป็นทรงที่มีห้องน้ำชั้นบนค่อนข้างใหญ่นะคะ เนี่ยเห็นไหม สีกระเบื้องที่ใช้นะคะ เขาพยายามเลือกสีให้มันเป็นสีเดียวกันกับชั้นล่าง แต่มีการเปลี่ยน mood and tone มุมต่างๆ เล็กๆน้อยๆ แต่ยังคงคอนเซ็ปต์เดียวกันนะคะ คือขาวแล้วก็งานไม้ทุกคนเห็นไหม เออ ไม่พอจ้ะ ไม่พอ นี่มันมีความฝ้าแบบโรงแรมห้าดาวเธอดู เออ มีความแบบทำฝ้า drop ลงมาจ้ะ มีไฟเพิ่ม ซึ่งแบบเฮ้ย อันนี้คือจุดขายของห้องน้ำนี้จริงๆนะคะ ถ้าใครที่แบบเฮ้ยพี่ หนูไม่เคยเห็นบ้านที่ทำรีโนเวทขายแล้วมันขนาดนี้ นี่แหละค่ะ คือจุดขายที่คนที่มาเรียนคอร์สไอเดียรีโนเวทกับพี่ติ๊งจะต้องได้ไป ฉันขายคอร์สเลยนะ หลังนี้โปรเจกต์ The Gallery House นะคะ ถ้าใครที่อยู่ในทำเลอยุธยา ม.ธรรมศาสตร์ ม.รังสิตนะคะ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ หรือแม้แต่สถาบันต่างๆ ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันนะคะ พี่ติ๊งบอกเลยว่าหลังนี้มีความเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวสูงมาก ดีไซน์ล้ำเลิศนะคะ รายละเอียดบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่โครงการหมู่บ้านพฤกษา หกสิบห้าทับหนึ่ง ค่ะแล้วก็บ้านที่มีขนาดอยู่ที่ สิบแปด ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ตกแต่งแบบเลิศหรูอลังการขนาดนี้เลยนะคะ เข้าใจว่าคนที่จะเลือกซื้อทาวน์เฮาส์หนึ่งปัญหาหลักๆ ก็คือจะเป็นเรื่องของที่จอดรถ แล้วก็สภาพแวดล้อมในหมู่บ้าน ซึ่งทุกคนกลัวมาก แต่พี่จะบอกเลยนะ ว่าใครที่มาบ้านหลังนี้ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดวันธรรมดาเสาร์อาทิตย์ตอนเย็นใดๆก็แล้วแต่ ซอยนี้ของหมู่บ้านเป็นซอยที่น่าอยู่ที่สุด เงียบสงบอันนี้จากที่ลูกค้าพี่นะคะ มาดูแล้ว confirm จริงๆอันก็อยากให้ใครที่ชอบบ้านที่อยู่แล้ว สภาพสวยขนาดนี้ แวดล้อมเพื่อนบ้านดีขนาดนี้นะคะ ไม่ควรพลาดเลยจริงๆ หลังนี้นะคะ ถ้าใครที่เดินทางมาจากเส้นรังสิตนะคะ ก็สามารถเข้าในตรงคลองสองปากทางรังสิตได้ หรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพนะคะ ก็สามารถเส้นวิ่งเส้นวิภาวดีรังสิตยาวมาเลยค่ะ ลงยูเทิร์นนะคะ กลับรถตรงก่อนถึงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ได้ แล้วก็เลี้ยวเข้ามานิดนึงก็ถึงบ้านแล้วนะคะ อันก็อยากจะเชิญชวนให้ลูกค้านะคะ ที่อยู่ไกลๆอยู่ในพื้นที่บริเวณด้านนอกนะคะ ถ้าจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของนครรังสิตพี่ติ๊งก็ยินดีต้อนรับนะคะอ่ามาในส่วนของโปรโมชั่นราคาค่ะ หลังนี้นะคะ เดิมอะราคาที่ตั้งไว้อยู่ที่สองล้านสามแสนบาท ปัจจุบันนะคะ น้องเจ้าของบ้านก็ทำการปรับราคาลงมาในราคาสุดท้ายไม่ต้องต่อแล้วเพราะไม่ให้ เออ ให้อยู่ที่ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้าน ราคานี้ทุกคนสามารถกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนการันตีนะคะ อันถ้าใครที่สนใจบ้านที่มีสไตล์เป็น The Gallery House ขนาดนี้ มุมสวยๆ เก๋ๆ ชิคๆ เบอร์นี้ทุกคนนะคะ ควรจะต้องรีบโทรหาพี่ถ้ามันเป็นทำเลที่ใช่สไตล์ที่ชอบ แบบนี้คุณต้องรีบโทรหาพี่ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า ห้า ห้า สาม หก สี่ นะคะ พี่ติ๊งยินดีพามาดูบ้านนะ แล้วก็บริการสินเชื่อให้ด้วย คุณอย่าตัดสินใจช้า เพราะถ้าช้า คุณจะไม่มีทางได้บ้านสไตล์นี้อีกแล้วตลอดชีวิต